สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ เด็กหอลงขวานะครับ วันนี้นะครับ ได้ปลาทูมานะครับ สั่งจากเพจมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะทำเมนูน้ำพริกปลาทูย่างกันนะครับ ดูครับผมปลาทูตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ 5 แพ็ค100 บาทนะครับ สั่งมาใหญ่มากเลยครับปลาทูใหญ่กว่าไม้ขีดนิดเดียวนะครับ ไม่ตรงปกนะครับ อย่าหาทำนะครับ เราเอาปลาทูของเรานะครับ มาย่างไฟนะครับ ให้สุกนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาพริกหอมกระเทียมของเรามาคั่วเหมือนกันนะครับ เมื่อคั่วเสร็จแล้วครับ เราก็ใส่ครกนะครับยังไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรนะครับ ก็ตำแค่นี้นะครับตำไปเรื่อยๆนะครับตำจนละเอียดแบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้เลย แล้วก็เอาปลาทูที่เราย่าง แล้วเราไปเอาก้างออกเสร็จแล้วนะครับ ไปฉีกออกแล้วเราก็ใส่ครกมาตำเลยนะครับตำไปเรื่อยๆนะครับตำกว่าปลากับพริกของเราจะเข้ากันดีนะครับ ให้ปลาละเอียดแบบนี้เลยนะครับ น่ากินไหมครับ ต่อไปเราก็จะปรุงเครื่องนะครับ โดยน้ำปลาร้านะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ ใส่ตามใจชอบ แล้วก็เติมน้ำปลานิดหน่อยนะครับทำง่ายๆนะครับผมทำไม่ยุ่งยากเครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็มะนาวแค่นั้นนะครับ แล้วเราก็เอาไปบดนะครับให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่กระทะไฟฟ้าของเราคั่วนะครับ เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราจะกินคู่กับนี่นะครับ ผักนะครับ เราเอาผักไปนึ่งนะครับผม ใช้เป็นผักกาดขาวนะครับ หัวผักกาดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ง่ายๆใช่ไหมครับ สไตล์เด็กหอนะครับผมทำได้เองเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ